เฮ้ย มึงมาอยู่หลังกูหน่อยสิ
ใจหายเลยกูใจหายเลย
กูก็ใจหายเหมือนกันแหละ
ควันที่สงสายอผิวเนื้อนมไข่ละหัวใจ
เฮ้ย
กันเล่า
อย่ามาทำแบบนี้
เป็นอะไรถึงได้น่ารัก
เฮ้ย มึงถอยมาทำไมแล้ว
ถอยไป
เคยฟังรักน้องหรือเปล่า
อะดอก
รักน้องรักนะพี่มา
เฮ้ย
จะให้พี่มา
สู้เขาไอ้หนูสู้เขา
พูดนมจากเต้า ควันไข่เนื้อนมอันน่าสูงหน้าจอกับหน้าน้องเรา
สู้เขาไอ้ลูกสู้เขา
แหมมึงไม่เคยเล่น
กูเข้าได้เข้าเข็มนี่มันทำอะไรแทงตูดกันเนี่ยฮะ
ไอ้นี่ แหมไอ้นี่คิดจริงเว้ย
หมดแล้วเมื่อกี้จีจี้ทับจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กไปแล้ว
มึงไม่เคยเล่นงี้เลยนะไอ้เติ้ล
ล็อกใหม่ก็เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
ทะลึ่ง ไปต่อ
กลับไป ไม่เจ็บตัวหรือไง
อะไรนวลชวนเล่นอาพี่โอนเองอาทำเป็นงี่เง่า ทำซึมยืนเซ่อควันใหญ่เบลอน้องเห็นหรือเปล่าไม่ต้องดื่มหรอกกะทิแดง
กลับไป
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
มันเล่นอะไรมันวะ
เอาไป ยังโตแล้ว
สนุกคนเดียว
ไม่ต้องดื่มหรอกกะทิแดง ถ้านุหมดแรง
เออเหมือนลาบูบูจริงวะ
กลับไป
มาดูดนมจาก
ปัดโถย
เอา
ไม่
ไปหรือเปล่าพี่ไผ่ แม่ทำมันแอค โอเอขวัญใจโอเคนุขา
ไม่โอเคหรอก
ทำไมอะปัก ทำแม่ทำเป็นแอคโอเอหากขวัญใจโอเคนุขาให้อย่ามัวใจเย็นเรามาเล่นอย่างว่าอย่างดีสักกว่าไปเล่นว่าว
อะไร
ก็ขวัญเขาซ่าแต่พี่นุกลับไม่สู้ขวัญใจเขาซ่าแต่จิต
ไม่เคย
จะสิงกูปะเนี่ย
ลิกกลับไม่สู้ หด
โอ้
หัวอยู่นี่
หัว เหมือนงู แมวเศร้า
เฮ้ยมึงพูดมากไปแล้ว อันนี้งูเขียวหางไหม
โอ้โห
หางไม่ต้องเล็กๆแน่เลย
แม่นางลาย โคราชไม่น่าฟัดเท่าไหร
ทำไมล่ะ
อยากเป็นสะใภ้ ราตรี เจอกฤษดาของดี
ไหนดูหน่อย
ลองหนุ่มลาดลีไม่เล่า ขวัญเจ้าเอ๋ยอย่ามาอ่อน
ไว้ลิเก เลิกก่อนกูเอา
กูไม่เอา
ไม่กินโจ๊กเหรอโจ๊กลื่นคอนะ
ไม่ยอมอ่ะ
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
เฮ้ยมันจะเป็นมันจะตายมันจะไล่มันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหมกะ
ปับปับ
ไอ้สู้ดิ
มาแล้วออกกันตั้งแต่วันพบกับ ศิลศิลป์โชว์ไว้ลูกไปลูกโดดข้ามห่วงเลยลูก
มันจะเป็นมันจะได้มันจะได้มันจะดีก็ต้องลองดูสิมันจะเป็นได้ไหม
ทำไม
หากไม่ได้นุเป็นผัว
ไม่ได้
หากไม่ได้นุเป็นผัวแล้วแน่ช่วยด้วย ปั๊มไป
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเฮ้ บทบาทการแสดงครับจากขวัญใจลูกอ่างทอง
มันหาจังหวะครับไอ้เติ้ลมันหาจังหวะนิด
นิดเดียว
ไอ้เติ้ลแล้วเติ้ลเติ้ลแล้วเติ้ลเอา หักแล้วมั้งมึงเอ้ย
เอาใหม่ที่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 
โอ้โห นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า ขนตาร่วงหมดแล้วมั้งมึงเติ้ล
เหมือนคิ้วกูหายไปครึ่งนึง
โอ้โหส้นตีนเต็มหน้าเลยมึงอะ